สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mega Man 6 นะครับและวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกับบอสอีก 3 ตัวด้วยกันซึ่งเราจะไปตัวไหนก่อนใช่ไหมมีให้เลือกหลายตัวแต่ว่าเราขอไปทางขวาก่อนละกันเราไม่รู้ว่าจะ เป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าว่าทางขวาเนี่ยมันต้องแพ้ดอกไม้หรือเปล่าอันนี้เดาล้วนๆเลยเพราะว่าเราใช้ skill แพ้ทางมาเกือบหมดแล้วล่ะเอาละตอนนี้ดาบโทมาฮอกแมนนั้นมันจะเป็นแบบนี้สักหน่อยโอ้ยนั่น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 อีอย่างเนี่ยโอ้โหมาปุ๊บก็โดนเลยเอ้ยเจอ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 เกือบไปแล้ว มันมีตรงนี้อยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้ power สักหน่อยไหมว่าแบบมันมีอะไรบ้างนะจึ๊บอ่ะไม่มี ทุบไม่มี เอ๊ะเมื่อกี้ได้อะไรอ่ะน่าจะได้เป็น SP ป่ะแล้วก็มาแล้วก็ทุบ ยังไงดีครับตรงนี้อุ๊ย ต่าง E แน่อยากได้มานานแล้วแล้วก็ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับอุ้ยระวังโดนหนามดินะทุกคนถ้าแบบไปไกลสักอีกนิดนึงโดนเต็มๆนี่โทมอคอกแมนเหรอไงยังไงแต่ยังไม่ใช่นะอันนี้เป็นแค่แบบลูกสมุนเฉยๆเป็นคาวบอยนะครับแล้วก็ ชึบ ลงมาชึบโอเค ไงดีทางขวานี้ไม่มีอะไรแล้วนะ เจ้าตัวนี้นี่มันอะไรกัน เจ้าจะปล่อยสมุนตัวเล็กๆมาบ้างเหรอ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง มันยิงได้แค่ตรงนี้เองงั้นหรือโอเค ใช่มันได้ตรงนี้ตรงที่มันปล่อยออกมาเพราะฉะนั้น ชึบโอเคครับเอาละแล้วก็ยิงไปเรื่อยก่อนโอเคครับ นึกว่าแบบมันยิงได้ทั้งหมดเลยปรากฏว่ายิงไอ้ตรงที่ป่องปล่อยเท่านั้น อันนี้มีอะไรบ้างโอ้โห ดีนะว่าใช้ skill นี้อยู่ ได้ ยังไงดี แล้วก็ชึบไอ้อุ้ยเกือบไปแล้ว ตอนนี้กระโดดถึงเอาละ แล้วก็จากนั้น ว่าแต่เจ้าจะให้อะไรกันเหรอ ได้เป็น HP มาอีกแล้วอ่ะถือว่าดีซะหน่อย แล้วก็ ด่าแบบด่าคาวบอยเลยเฮ้ย ได้บนมีบันได อันนี้เรายังไม่เคยลองมันเป็น mechanic หรือว่าเป็นกลไกไงบ้างปุ๊บส่วนมันก็อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็บินขึ้นไปI see แล้วก็พอบินขึ้นมาปุ๊บ อันนี้แหละต้องการจังหวะหน่อยมาครับยืด ชึบโอ้โห มันแบบมันจะ slow นิดนึงนะครับเอาล่ะแล้วก็จะมี delay ซะหน่อยชึบอืด สู้ชีวิตมากอืดโอเคแล้วก็อุ้ยเกือบไปโอ้ ดีได้ไปถักอีเพียบเลยอันนี้แหละที่ของดีอ้าวไปไม่ทันแล้ววับโอเคชึบ ขอกระโดดมาหน่อยไปแล้วลงไปข้างล่างกันดีกว่าดูสิจะอีกตัวนี้อีกแล้ว โอเคดีนะว่ามันอยู่ตรงปลายแบบปลายทางอ่ะเราสามารถยิงได้อยู่อ่ะตรงนี้ ได้อยู่แล้วก็ยิงเข้าไป ฮะ นี่ไงแล้วก็ยิงทีนึงโอเคแล้วก็ยิงไงเปิดตัวมา เปิดตัวมาอ่อยไปแล้วเอ้ยแล้วก็ชาร์จหน่อยไงครับ โอเคแล้วก็ชึบเรียบร้อย ด่านนี้ยังไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่มันจะน่ากลัวไอ้ตอนนี้เนี่ยแหละแล้วก็ ชึบโอเค นี่ตัวไหนมาอีกหรือเปล่าโอเคนี่ยิงเข้าไปให้ได้ life มาแล้ว มีทางขึ้น เอ๊ะ มีทางขึ้นให้ไป2จุด3จุดแล้วไอ้ตรงนี้เป็นรอยแตกเล็กๆ ถ้าอย่างนั้นข้าขอดูหน่อยแต่ไอ้รอยแตกเล็กๆเนี่ย ชึบ แป๊บนึงนะ แฟบไม่ถึงแฮะแบบนี้ ต้องลงมาแบบนี้เหรอใกล้ๆเหรอชึบอุ้ยเกือบไปแล้วแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ โอ้เสร็จแบบนี้เอ้าโฟโตแมน อะไรหรือ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะนี่เดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนก่อนว่าด้านบนนี้ มีอะไรหรือเปล่าโอ้เป็นโครงกระดูกกันเหรอ เดี๋ยวโอ้โห กระโดดมารัวๆเลยเหรอจะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นโอเคด้านบนน่าจะเป็นทางไปต่อแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างนิดนึงว่าแบบข้างล่างมันมีทางแบบไปไหนอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปเช็คดูกันซึ่งแน่นอนเจ็ตเท่านั้นที่จะพาเราไปได้โอเค งั้นเดี๋ยวเรายิงไปก่อนชุบโอเคยังไงดีแงบ เรียบร้อยโอ้ โอ้โหเจ็บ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 อยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่แล้วก็ดึงขึ้นไป ไม่รู้นะว่าด้านขวากับด้านบนเนี่ยมันต่างกันยังไงเผลอๆด้านบนอาจจะได้ของดีกว่าหรือเปล่าแต่ มันไม่ใช่ได้ของดีกว่ามันมาเจอบอสเลยอะแล้วก็ดึงจุ๊บโอเค ซึ่ง มันน่าจะเป็นทางไปเอาของอะด้านบนอะเอาจริงๆนะซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเขาจะแพ้ skill ของ Plant Man หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงดูซิว่า Tomahawk Man นี้น่าจะ มี skill อะไรบ้างที่เราจะต้องกังวลว่า อุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บโย เฮ้ยอยากเข้ามาใกล้สิเอาละโอ๊ยเจ็บ เจ็บเจ็บ บอกแล้วเจ็บอยู่เจ็บมาก จะ เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้เจ็บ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 อยู่นะ สรุปคือแพ้ skill Flower Man อะแต่ว่าเอ้ย Plant Man แต่ว่าเหมือนเราต้องใช้ skill ดีๆอะใช้แบบ TT เพราะว่าถ้าใช้ TT อะมันจะไม่ได้ทำ damage ขนาดนั้นดีกว่าเอาละอันนี้ก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ Tomahawk Man เดี๋ยวดูต่อว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไรดีแต่เล็งยามาโตะแมนเอาไว้อะ กับ Night Man อะเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ได้เป็น Beat B Part อันนี้เป็น skill Tomahawk Man นั่นเองทีนี้ Beat B Part Beat น่าจะได้ตัวนกป่ะไม่แน่ใจแต่ว่าเพราะว่ามันจะมีตัวอักษรไม่รู้ว่าเป็นตัวอักษรหรือเปล่านะแต่ว่ามันจะมีช่องทั้งหมด4ช่องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงว่ามันจะเป็นไงบ้างซึ่งแน่นอนอยากไปดูตัวของยามาโตะแมนว่าแบบ เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้ด่านก็จะเป็นแบบด่านที่เราคุ้นเคยแบบคล้ายๆแบบญี่ปุ่นเลยทีนี้เมื่อกี้พอเราได้เป็นตัวบีดปีพาใช่ปะก็เลยแอบสงสัย น่าแสดงว่าเป็นอย่างที่คิดจริงด้วยคือน่าจะต้องหาคำว่าบีดให้ครบอะแล้วจะได้ skill ใหม่มานั่นเอง ส่วนไอ้ตรงกลางที่ได้มาจากโปรโตแมนเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรครับดูกันว่าด่านนี้จะมีคล้ายๆแบบไอ้นี่เลย ลูกไก่เลยเมื่อกี้ลูกไก่กับแม่ไก่แต่ไม่ใช่อันนี้เป็นเจ้าหมีแล้วไงยิงเข้าไปเจี๊ยบเอ้าโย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 อย่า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 ไม่เอาไม่เล่นแบบนี้ แล้วก็โอเค ตรงนี้มีให้ชกนั้นขอดูหน่อยว่าจะได้เป็นอะไรตุ่ม โอเค แล้วก็โอ้ โอ้ มีไอตัวนี้ปล่อยใบพัดอยู่ ดังนั้นเนี่ยเราต้องกะจังหวะดีๆ ตอนที่เขาปล่อยใบพัดมา ดังนั้นเนี่ยเราก็ชกตรงนี้ต่อ ไม่ใช่ว่ากลายเป็นทางลัดเฉยเลยนะ อ๋อ ไม่มีอะไรอะเติมอันนี้ไปก่อน จากนั้นมาเป็นชุดสีฟ้าปกติ เฮ้อเฮ้อ โอ้โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้ย มาแล้วโอ้ยโอ้โหยิงเลเซอร์ตรงนั้นไม่ด้วยเหรอ พระเจ้าช่วยเอาละยังไงดี เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นสิใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตัวเราเนี่ยเอ้ย แล้วก็เอ้ย ยังไง เฮ้ยอย่าชึบ ยังไงยิงมายิงกลับไม่โกงจริงมันกระโดดได้แหละ แต่แค่แบบต้องกะจังหวะดีๆหน่อย เอาละครับ เจอถัง E อีกแล้ว แล้วแบบความยากลำบากคือมันจะไม่สามารถแบบกด L1 R1 L2 R2 เปลี่ยนไปได้ เห็นปะ มันจะกดไม่ได้อะไม่เหมือนกับภาค X อะภาค X คือแบบมันจะแบบสามารถเปลี่ยน skill แบบอัตโนมัติให้ได้นั่นเอง เอาละมาค่ะขอถัง E หน่อยละกันครับ เราขึ้นไปด้านบนกันต่อ คิดว่านะไอ้ที่เรามาทางลัดเนี่ย มันน่าจะมาจากด้านบนแต่เราไม่รู้ว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีอะไรให้เก็บหรือเปล่า เอ๊ะ ตรงนี้มีหนาม โอ้ ว้าว ยังไงดี แล้วยังไงล่ะ ทีนี้ เอ๊ะลงไปเหรอ ก็ไม่ใช่กระไรโอ้โห นี่ไง โดนเต็มๆไปแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 อย่างน้อยก็ได้ HP มานิดนึง แล้วจากนั้น มีอะไรไหม เจ้ายิงมางั้นเหรอ นี่ไงข้าก็ไปด้านหลังเจ้าสิ แล้วก็ โอ้ ยังไงล่ะ โอเค แล้วจากนั้นอ่ะ มีปลาอีกแล้ว พูดเป็นเล่น อันนี้มีไหมถือว่ามี ถือว่าดี ดีที่ว่ามันเตือนอยู่ จากนั้น <laughs> อีกแล้วเหรอ ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ อันนี้มานี่มานี่ มา come on อ่ะ ยิงไม่โดน ชึบ โอเค แล้วไงดี มา เรียบร้อย จากนั้นขึ้นไป เมื่อกี้เกือบกระโดดไปติดแล้ว แล้ว โอ้ โอ้โห โอ้ ยากอยู่นะ ไอตัวเนี้ย ไอตัวที่แบบเป็นรอยเลือดอยู่เนี่ย แล้วจะไปยังไงใช่ไหมปัญหาอยู่ตรงนี้แหละว่าต้องกัดจังหวะดีๆหน่อย มาถ้าพร้อมแล้วโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โอ้กอดโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ไงดี เจอเจ้าตัวนี้อีกแล้วเลย ยังไง ไงดีล่ะ ต้องยิงทะลุอย่างเดียวแล้วโอ้กอดไปแล้วโอ้โห ยังไงครับมานี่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 ยังอีกยังอีกยังอีกมาเลยจ้ายังไงดียังอีกมาครับ อยากจะเสียเวลาอยู่ตรงนี้แหละวนไปวนมานี่ไงยังจัดการอีกนะเราเนี่ยมา ครบถ้วนแล้วไปลุยกันเลยทีนี้ น่าจะแพ้ skill โทโมฮอคแมนแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนของให้เรียบร้อยก่อนมาครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ายามาโตะแมนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นหอกมาแต่ไกลเลยไงดีล่ะ ชึบโอ้จะโอ้ย เจ็บโย เจ็บโยยังไงดีฮะเชะ ยังไงดีล่ะโอ้ยโอ้ยอ๋อมันจะปาหอกแล้วก็มันจะโดนเราด้วยแบบนี้โอเค เอาล่ะเรียบร้อยคือจังหวะที่มันยิงหอกมาหาเราอะแล้วมันจะมีหัวหอกอยู่นิดนึงใช่ไหม พอมันตรงหัวหอกอะมันลงมาปุ๊บมันจะวิ่งมาเก็บทันทีเพราะฉะนั้นคือก็ต้องกระโดดหลบด้วยเช่นกันเอาละก็ถือว่าชนะในส่วนของยามาโตะแมนไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ายามาโตะแมนตัวต่อไม่ใช่ตัวต่อไปเขาเรียกว่าตัวต่อไปที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอันนี้เป็นไง ยิงเป็นหอกเลยจ้า แน่นอนตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะมาสายแบบพวกแบบสายระยะประชิดหมายถึงว่าแบบถืออาวุธพวกระยะประชิดเพราะนั้นตัวต่อไปลองดูไหมเป็นไนท์แมนดีปาลาเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยว่าไนท์แมนจะเป็นไงบ้างมีโล่แล้วก็ มีลูกตุ้มด้วย แล้วด่านคือส่งก็เป็นด่านอัศวินจริงๆนะคือแบบเนี่ยเป็นเหมือนกับปราสาทเลยอะงั้นไปลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไงบ้างกับด่านนี้ ยังไงล่ะและแน่นอนเราต้องเอา life ของเรามาด้วยเพราะตอนนี้มีอยู่แค่4มีเยอะๆไว้ก็ดี แต่ไอที่ต้องเยอะกว่าคือถัง E ย้ำว่าถัง E เนี่ยสำคัญมากๆมาเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันต่อ ดูซิว่าดาบอัศวินนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่เกียจจริงสนุกอ่ะอ๋อเป็นหายเลยเหรออ๋อ โอเคอ่ะไม่ออกมาอีก ออกมาสิ มันต้องยิงอ่ะมันถึงจะออกมาแบบนี้ทุกคนเห็นไหม เห็นปะ ชึบโอเค คือต้องยิงหายอ่ะมันถึงจะออกถ้าไม่ยิงหายมันไม่ออกแน่นอนแล้วก็ โอ้ แล้วเมื่อกี้เราเข้าตรงนี้ได้ใช่ปะโอเค ยังไงดีเอาละฮะไปได้อยู่ไปได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ละ โอเค ไปละไปแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบไป โอเคครับมากระโดดมาได้อยู่แล้วจากนั้น มีตรงนี้โอเคเรียบร้อยได้เป็น SP นะแต่ใหญ่ได้ HP มากเลยเพราะว่าแบบดูสิ HP หายแบบ ไปนิดนึงแล้วอ่ะเน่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 ไม่ต้องไต่มาบอกแล้วแล้วก็กระโดดขึ้นไป อะไรกันครับเนี่ยมีเจ็ตไว้ทำอะไรใช้ทำแบบนี้แหละง่ายสุด แล้วก็จากนั้น ขอเช็คหน่อย ว่า มันมีอะไรไหม มันมาดูโล่งๆอย่างเงี้ยล่ะนั่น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 กระโดดอีกแล้วอย่าลืมยิงไหแบบนี้โอเคแล้วก็กระโดดลงมาโอ้ย คุณพี่ ว่าจะสู่ขีดก็วันนี้นี่แหละเอาละโอ้ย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 เดี๋ยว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  ใจเย็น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 นะเอาละยิงยิงไป ยิงมาไม่ต้องขึ้นไม่ต้องเอ้ยใครเลยนะไม่ต้องลงมุดไห มาละโอเคอันนี้ให้เป็นอะไรเอ่ยอยากได้มากเป็น SP ไม่เคยให้ HP เลยคือแบบเหลือครึ่งหนึ่งแล้วอะ นิดเดียวก็คือจะสู่ขีดในวันที่ดีแล้วไม่รู้ว่าแบบเหลือไปถึงบอสเท่าไหร่ อะโอ้กอดโอ้กอดมันน้องโมโหน้องโมโห ไม่น่าไปทำร้ายน้องเลย คิดว่าน้องน่าจะพาเราโดดอ๋อเอาไม่ใช่ นึกว่าน้องจะพาเราโดดมาเราขี่เจ็ตไปสักหน่อยแล้วก็ รอบนี้เดี๋ยวลงมาดูข้างล่างนิดนึงว่าข้างล่างนี้มีอะไรไหมเจ้าโอมีตัวระเบิดเพราะฉะนั้นต้องระวังกันสักนิดนึงโอเคเรียบร้อยแล้วก็จากนั้นลงมาข้างล่างต่อ นะครับเนี่ย โอ้อันนี้ไม่มี อันเลื่อนไปมาเราก็ไม่รู้มันคืออะไรเพราะฉะนั้นดึงโอ้ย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 เจ็บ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 อยู่โอ้ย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 โอ้ มันดึงดึงดึงโอ้ สู้ชีวิตมากโอ้ยโอ้ยยังไงดีอ่ะโอ้ยโอเคโอเคโอเคเจ้ยเกือบไปแล้วเอาล่ะอันนี้น่าจะเป็นทางที่ให้ไปต่อหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาเช็คข้างล่างกันสักดูหน่อยชึบโอเคอ้าว โอ้เดี๋ยว มันก็มีให้ไป อยู่ไม่กี่ทางนี่ใช่ไหมอ้าวล่วงเลยเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปด้านบนแบบนี้ล่ะจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันก็น่าเจอบอสเหมือนกันหรือเปล่าแล้วทีนี้ดู HP ก็เหลือประมาณเท่านี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปเซตก่อนซึ่งเข้าใจว่าอันนี้เดานะ ในเมื่อมีหอกแล้วไนท์แมนดูซิว่าจะทะลุหอกได้หรือเปล่าก็เลยใช้ skill ของสเปียร์แมนนิดนึง จริงๆไม่ใช่ชื่อสเปียร์แมนยามาโตะแมนครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับบอสตอนนี้และแน่นอน ได้เจอกับอัศวินแต่พีมากเลยนะถ้าเกิดว่าไปด้านล่างแล้วแบบไม่เจออย่างเงี้ยแล้วอ้าว ไปแล้วเหรอวับโอ้ย โอเค อ่ะเดี๋ยวแล้วทำไมเราไม่ไอ้นี่ล่ะ แล้วก็ชึบโอเค ก็ ยังไงวับนี่ เฮ้ยตัวนี้ก็สู้ง่ายดีนะ ทำไมตัวอื่นเราสู้ยากเหลือเกิน หรือเปล่า เอาล่ะแต่ว่าอันนี้ทั้งนั้นคือไม่ว่าสู้ยากสู้ง่ายฝีมือเราอ่อนอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องตกใจ เอาละทีนี้ได้ skill ของ Nightmare มาแล้วซึ่งน่าจะเป็นตัวลูกตุ้มที่ปาไปอ่ะ และแน่นอนกูได้ skill ของ Nightmare มาแล้ว เอาละทีนี้ ก็น่าแปลกใจอยู่นะทุกคน เพราะตอนนี้เราเห็นตัว B แค่ตัวเดียวเราก็ไม่รู้ว่าแบบ ตัวอื่นอ่ะมันอยู่ที่ไหน นะครับเดี๋ยวไงก็ต้อง ขออนุญาตพักผ่อนกันตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับเพราะตอนนี้จะเหลือแค่อีก2ตัวไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ